ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตร การประมง แล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาพี่น้องครับ มื้อนี้กะมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับคอกห้อยวิงัวงามนะครับ กะเช้านี้กะเป็นวันอาทิตย์นะครับพี่น้องที่ 20 เดือนตุลานะครับเนาะ เอาอยากได้งัวตัวใดจากคอกห้อยวิ คลิปนี้เป็นงัวชุดใหม่เลยนะครับพี่น้องครับ เกือบสู่โตเลยนะครับเนาะ คลิปเมื่อกี้ก็ไปเกือบเป็นเมิดนะครับพี่น้อง เอามาเลือกเอา มีงัวท้อง งัวแม่ลูก ใส่ใหญ่ๆ งัวดูกหมู โอ้ คู่นี้แม่ลูกเตะ
แม่ลูกครับ
โอ้ ยังงามยังใหญ่เลยเด้อครับ จังเบิ่งกัน แล้วก็ทางหลังนี่หลายเด้อครับพี่น้องเด้อ เบิ่งให้จบกันแล้วกัน ผู้ใดมักหัวโล้นนะครับพี่น้องครับ มักแดงเข้มๆ หรือมักสีใหม่ๆ นะครับเนาะ มาเลือกเอา พิกัดอยู่ที่บ้านหนองอีกุ้ม ตำบลโคกสมบูรณ์ อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ เอาที่เห็นอยู่นี่แค่ส่วนหน่อยนะครับ อยู่ในคอกพู้นทางพู้นกับหางหลายนะครับ มาเบิ่งเอาตัวแรกเพิ่นสิเปิดตัวใด เดี๋ยวบุญชูสิพามาเบิ่งนะครับเนาะ เอาย่างไปทางนี้กันแล้วกัน ห้อยวิเราอยู่ทางนี้ เอาก่อนอื่นกะสิพาไปทักทายกับทางห้อยวิกันครับ นะครับ เดี๋ยวสวัสดีครับ
ครับผมครับ สวัสดีครับ พอดีงัวมาจากไปหาแม่เพิ่น
โอ้ แม่เพิ่นติ
ก็เพิ่นแม่เพิ่น
ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
โทรการติดต่อได้กับ 0838308046 ครับ
ครับ
อีกเบอร์หนึ่งที่แอดไลน์ได้นำกับ 0646592486 ครับ เฟซบุ๊กกับวินัย มะละคบครับผม
ส่งฟรีฮอดไสครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม
ต่อรองได้อีกเนาะ
ครับผม
นี่นะครับ
เดี๋ยวไอ้ปีบุญชูมันขึ้นให้อีกทีนึงครับผม จะฟังบ่ทัน
เบอร์แรกเอาตัวไหน
เอาตัวนี้ได้ครับ
ชุดนี้
เอาเทละตัวครับ เอาลูกสาวก่อน เอาสาวใหญ่ก่อน
อันนี้เป็นลูก
แม่ครับ ลูกแม่นี่ครับ
ลูกตัวใหญ่
ครับผม เอาลูกตัวใหญ่ก่อน
ลูกมันท้องไปหรือทับไป
ยังครับ ยังได้ 20 เดือนพอดีครับ
20 เดือน แต่ว่าสูงสิเกือบ 150 เฮ้ย 150
150 บวกครับ
เนาะ ครับ เฮ็ดเขาให้เราตัวบักใหญ่เด้อครับ ตัวนี้พี่น้อง แข้งขาใหญ่นะครับ เนี่ยแหละแม่เพิ่นก็อยู่นำกัน
นี่แหละครับ แม่กับลูกเพิ่นอยู่นำกันนะครับ
ตัวสาวนี่เป็นลูกพ่อใดนี่
ลูกสาว KF31 ครับผม
KF31 ประมาณ 20 เดือนนะครับพี่น้อง เอาเบิ่งทางหน้าเฮ็ดเขาให้แล้ว ตัวนี้สูงใหญ่แข้งขาใหญ่เด้อครับพี่น้อง
เพิ่นบ่เคยพ้อกล้องงัวไทบ้านเฮาครับ
นี่ๆๆ เอาตัวนี้ห้อยวิเปิดเท่าใด
เปิดที่ 56,000 บาทครับ
อ่ะ 56,000 ผู้ใด
ต่อรองได้ครับผม
อยากได้ไซส์ใหญ่ๆ ตัวจริงนี่ใหญ่อย่างคักเด้อครับ
ใหญ่แท้ครับผม เพิ่นหันตื่นกล้องแน่
เอาปล่อยเลยครับ เดี๋ยวผมสิย่างไปทางเสือกสิ ปล่อยเสือกเลยก็ได้ นี่จะพาเบิ่งชัดๆ นี่ เอาเบิ่งตัวนี้ 56,000 ต่อรองได้ ส่งฟรีทั่วอีสานเด้อครับพี่น้อง เงาหางบักใหญ่เลยเด้อพี่น้องตัวนี้ ผู้ใดมักไซส์ใหญ่ๆ นี่เบิ่งเอา นี่แหละแม่เพิ่นก็ได้นะครับ แม่เพิ่นก็สิสูงส่ำกันนี่แหละครับผม นี่ อ่ะ นี่นะครับ ตำหนิบ่มี เอาปล่อยเลยครับ เดี๋ยวผมย่างนำกัน นี่นะครับ
เอาเบิ่งดากเพิ่นโลด
เอาเบิ่งไอ้ท้ายใหญ่ๆ นี่แหละครับผม
<laughs> เข้าใกล้บ่ได้ครับ เพิ่นตื่นอยู่
เอา
แต่ว่าเพิ่นเชื่องอยู่หรอกครับ
เดี๋ยวให้ไปปล่อยเสือกเลย นี่สิพาเบิ่งทางหน้าทางหลัง เอา อันนี้เป็นเบอร์ 1 นะครับ ตัวนี้พี่น้อง
ครับ เป็นเบอร์ 1 เลยครับ
เดี๋ยวสิพาเบิ่งเบอร์ 2 ก็เอาแม่ลูกเลยบ่
เบอร์ 2 ตัวต่อไปครับ
โอ้ คู่นี้ท่าน ครับผม ท่านได้เบิ่งนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจังมาเบิ่งคู่นี้ใหม่ เบอร์ 2 เอาต่อกันไป
นี่เลยครับ นี่เลย เอาแดงๆ นี่เลยครับนี่
แดงเข้มนี่เป็นงัวสาวเนาะ
งัวสาวน้อยครับผม
งัวสาวน้อยเด้อครับพี่น้องครับ แดงเข้มคักคัก ลูกพ่อใดบุ
ลูกช็อกโกแลตครับผม
เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกกัน เอาตัวนี้น้อยออกกัน
ไปละไป
ลูกช็อกโกแลตงัวจักเดือนเหรอครับ
งัวประมาณ 8 เดือนครับ
เดี๋ยวนะครับ งัวประมาณ 8 เดือน สูงก็สิ 130 กว่าแล้วล่ะพี่น้อง
ครับผม บ่ขาด 135 ครับผม
135 น่าจะได้นะครับ 8 เดือนกว่า มีใบบ่ครับ
มีใบมีหลอดครบครับผม
มีใบมีหลอดครบเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวสิย่างเบิ่ง ออกบอมให้เบิ่งนะครับเนาะ นี่เบิ่ง ผู้ใดมักสีเข้มๆ จัดๆ ตัวนี้เลยล่ะครับ
เบิ่งทางใดก็ได้ครับ สีคือกันหมดทั้งทาง
สีคือกันสุขาง เบิ่งเอาใกล้ๆ นะครับ เดี๋ยวราคาจังฟังกันนะครับเนาะ โอเค ให้น้องเขาถอยยืนดีๆ กันบัดนี้ เอา นี่สิพาเบิ่ง ตัวนี้เดี๋ยวห้อยวิเปิดเท่าไหร่
28,000 บาทครับผม
ตัวนี้ 28,000 นะครับ ผู้ใดมักสีแบบนี้นะครับเนาะ เอา สีแบบนี้ก็มาเอา แดงเข้มนะครับ แดงสีออกสีน้ำหมากพุ่นละ เป็น
งัวเข้มคักเลยครับ สี
บดแบบจัดเต็ม สีด้านขวาก็บ่มีปาดบ่มีด่าง เป็นงัวสีเดียวเลยเด้อครับพี่น้องครับ อ่ะ สีเดียวเลย 28,000
สีเม็ดบักขามเลยครับ
ต่อรองเอา ส่งฟรี
ส่งฟรีทั่วอีสานครับ
อีสานนะครับเนาะ นี่ส่งฟรีทั่วอีสานนะครับ ตำหนิบ่มีเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ อันนี้เป็นเบอร์ที่ 2 ยืนสวยๆ
กำลังยืนงามครับ
นี่นะครับ เอาเบิ่งมุมนี่บัดนี้พี่น้อง เห็นชัดบ่ เอาเบิ่งใกล้ๆ เอาเบอร์ 2 แล้ว เดี๋ยวสิพาเบิ่งเบอร์ 3 ครับ
เบอร์ที่ 3 นี่เลยครับ
โอ้ สาวน้อยหลายอยู่เด้อพี่น้องผู้ใดหางัวสาวอยู่
ครับผม
กะมีแต่โตไอ้ดีๆ น่าเลี้ยงนะครับ อ่ะ ตัวนี้กะโครงสร้างใหญ่ดี หูสั้นบามัน ตัวนี้งัวจักเดือนลูกพ่อใดครับ
ตัวเดียวว่า 8 เดือนกันนะครับผม 8 เดือน 9 เดือนครับ
8 9 เดือน ตัวนี้ ครับผม น่าจะเกือบ 140 ด้วยส้นสูง
ครับผม
135 นี่ได้แท้ๆ เลยตัวนี้ แปด ลูก
8 9 เดือนครับ ลูกของสติงเล่ครับ
สติงเล่ ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ 27,000 บาทครับ
เอาตัวนี้ 27,000 กับตัวหนาดีอยู่พี่น้อง เอานี่ 27,000 ได้งัวตัวใหญ่ๆ นี่แหละครับ ต่อเอาครับ เล็บบ่มีปัญหาเด้อครับเด้อ อ่ะ นี่เบิ่งเอามุมนี่ เบิ่งหลายๆ มุมใส่กันนะครับ นี่นะครับ
หนาดีครับ
อ่ะ ตัวนี้หนาดี หัวหางก็ยาวๆ นี่แหละครับ 27,000 นะครับ เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งเงาหางนะครับ นี่เงาหางใหญ่ๆ นะครับ เอาพี่น้องมักตัวใดเลือกเอา พอเอาสู่ตัวนั่นแหละครับ นี่ด้านซ้าย เดี๋ยวใส่เบิ่งมุมไกลๆ นำนะครับ นี่ 20,000 กว่า ผู้ใดหาแม่บอกงามๆ บางคนก็อยากได้งัวสาวนะครับเนาะ ก็มาเลือกเอา คอกของห้อยวิเพิ่นมีให้นะครับ ต่อรองได้ อยากเบิ่งงัวท้องราคาเบาๆ กะจั่งเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สามเบอร์แล้วพี่น้อง เบอร์ 4
ครับผม เบอร์ 4 เลยครับนี่ครับ
ตัวนี้กะแดงเข้มคือกันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิ่งนะครับเนาะ ตัวฝั่งทางพุ่นนะครับเด้อพี่น้องครับ
เดี๋ยวไล่ตัวนั้นออก
เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ออกกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวนะ ออกมาก่อนลูกตัวนี้
ไป
หาวิธีไล่ออกไปกัน ไป นี่ ตัวนี้สูง 140 กว่าเด้อครับ
ครับผม
จักเดือนแล้วครับนี่
ประมาณสิเข้าปีแล้วล่ะครับ
จะเข้าปี ลูกพ่อใด
ลูกของอเมริกา 779 ครับ
อเมริกา 779 ตัวนี้บักยาวเลยเด้อครับพี่น้องครับ
ประมาณ 11 12 เดือนแล้วครับ
กะประมาณงัวประมาณ 10 ขวบหนึ่งเนาะพี่น้อง
ครับผม ได้ขวบแล้วครับ
เบิ่งท่าย่างเอา เบิ่งเห็นซุมุมนะครับเนาะ นี่เบิ่งท่ายืนท่ายก เอาเบิ่งหูสั้นหูยาวเบิ่งเอา เล็บนะครับ ผมสิให้เบิ่งซุมุมนะครับพี่น้องเด้อ เลือกเอา นี่ต่อได้
อย่างนี้ลูก
อ่ะ นี่นะครับ สิพาเบิ่งทางหางทางท้ายนะครับเนาะ
สีก็ดีครับผม
นี่ นี่ อ่ะ มาเลือกเอาพี่น้องครับ สีแดงเข้มคือกัน ตัวนี้ใส่ 140 บวกๆ เด้
ได้ครับ 140 บวกครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ที่ 29,000 บาทครับผม
ตัวนี้ก็ 29,000 เอาพี่น้องเลือกเอานะครับเนาะ
สีบ่มีหม่องติเลยครับ
ผู้ใดมักสีแดงเข้มๆ เห็นสองตัวแล้วเมื่อกี้นะครับ เอาเลือกเอา ตัวนี้ตัวบักใหญ่เด้อล่ะครับ โอ้ โครงสร้างแข้งขานี่บักยาวเลยพี่น้องครับ แข้งขายาวบักคักนะครับ นี่ มาเบิ่งเอา อันนี้น่าจะเบอร์ที่ 4 นะครับเนาะ เอาเบิ่งแผ่นหลังเบิ่งขวน เอาเห็นซุมุมนะครับเด้อ สงสัยหยังให้ถามเจ้าของงัวนะครับเนาะ
แม่นครับ ว่ามีหยังก็โทรหาครับผม
ครับผม สำหรับคนที่โทรมาหาผมบ่ต้องโทรมาหาผมนะพี่น้อง เบอร์โทรผมอยู่หลังๆ หลังๆ ผมยังไปค้นมาอยู่ โทรมา
แอดไลน์มาเบิ่งได้ครับผม
ครับ ตัวต่อไปครับ
นี่เป็นเบอร์ที่ 4 นะครับที่ผ่านมานี่
ครับผม สี่เบอร์แล้วเบอร์ที่ 5 ครับ
เบอร์ที่ 5 ครับผม นอนถ่าเลย
ให้ห้อยไล่ลูกขึ้นกัน วัวตัวนี้ย่างหนา
เอา โอ้ นอนถ่าเลยครับ สมนอนถ่าอยู่
ตัวนี้งัวสาวจักเดือนครับ
ตัวนี้ก็สิประมาณ 14 15 เดือนแล้วนะครับ
14 15 เดือน ครับผม แต่ว่าตัวหนาคักๆ นะครับเนาะ
ครับ
สูงใหญ่ลึกนะครับ เหง้าหางใหญ่ๆ ลูกของพ่อใดนี่
CY096 ครับผม
คิดอยู่ในใจลูก CY นะครับ โบดลึกพร้อมนะครับ ตัวนี้ ตัวบักหนาบักลึกแล้วก็ตัวย่นนะครับ นี่เบิ่งเนื้อหนังเอา ผู้ใดมักแนวนี้นะ หนาย่นๆ มาเบิ่งตัวจริงอีกทีหนึ่งนะครับ อายุเท่าใดก็ 14 15 เดือน
14 15 เดือนได้ครับตัวนี้
สูง 145 ถึงบ่เดี๋ยวเด้อ
ได้ครับ น่าจะได้
เนาะ น่าจะได้ประมาณนี้นะครับ
145 ครับผม
ประมาณ 145 โอเคครับ เดี๋ยวสิถามราคาให้ ตัวนี้ห้อยวิเปิดเท่าไหร่
45,000 บาทครับ
ตัวนี้ 45,000 ตัวหนาตัวงามเด้อพี่น้อง อ่ะ นี่โบดลึกนะครับพี่น้องครับ อ่ะ นี่ เห็นเบิ่งแผ่นหลัง นี่เบิ่งมุมนี่พี่น้องครับ หนาๆ ย่นๆ นี่แหละ
หนาลึกมากครับ
โอ้ ผู้ใดหาแม่บอกแบบนี้ มาเอาเลยพี่น้องครับ ตัวนี้ เอาไว้พิจารณาเบิ่งเนาะ หางสั้นหางยาวส่ำใดเบิ่งเอานะครับ นี่ ลึก เดี๋ยวสิพาเบิ่งเงาหางอีกนะครับ นี่เอาหางเบื้องเครื่องโบดสนิทนะครับ นี่ ตัวนี้ตัวใหญ่เด้อครับ ตัวจริงๆนี่พี่น้อง ตัวย่างหนาเลย ตัวนี้เบอร์น่าจะเบอร์ที่ 5 นะครับตัวนี้
เบอร์ที่ 5 ครับผม
นี่ เอาแข้งขาข้อขาถือว่าดีอยู่นะครับ เบอร์ที่ 5 ต่อไปสิพาเบิ่งตัวที่เบอร์ที่ 6
เบอร์ที่ 6 ครับผม แม่ท้องครับ
ตัวนี้งัวท้อง ตัวนี้นี่ปานว่างัวเลือดร้อยครับผม เดี๋ยวให้วิโรจน์สิจับออกมาจูงเตะ เอามาเลยก็ได้ เดี๋ยวผมไปทางนี้ อึ๊บ โอเค
ฝนตกพอดีครับ บ่มีแดด
ตัวนี้น่าจะงัวเลือดร้อยเด้อพี่น้อง นี่อาจจะบ่มีใบ แต่
บ่มีใบมาครับ
พอผมเบิ่งทรงเลือดร้อยแล้วก็เมื่อกี้เห็นตีเฉพาะเลขอยู่หลัง ขาหน้าบ่เห็นนะครับ ตัวนี้น่าจะงัวเลือดร้อยนะครับเนาะ เอา ให้ผมสันนิษฐาน ท้องจักเดือนท้องพ่อใด
ท้อง 6 ถึง 7 เดือนครับผม ท้องกับออกฟอร์ดครับผม
6 ถึง 7 เดือนออกฟอร์ด อันนี้ประกันท้องเนาะ
มีประกันท้องครับผม นี่ ตรวจท้องเรียบร้อยครับ มีคลิปตรวจท้องครับ
ตัวนี้เป็นบราห์มันหูสั้น นี่พี่น้อง เบอร์ 57/96 แล้วก็แบรนด์ TR บ่ นี่นะครับ นี่ แล้วก็ขาหน้านี่บ่เห็นตีเบอร์ตีหยังไหมพี่น้องครับ แล้วก็ทรงมันคือเลือดร้อย เอา เฮาก็สันนิษฐานได้เลยว่าเป็นเลือดร้อย แล้วก็น่าจะงัวฟาร์มใดบ่เห็นฮอยเจาะเบอร์หูอยู่ข้างซ้ายนะครับ เห็นฮอยเจาะหูอยู่ สูงก็สิ 140 เท่าไหร่
สูงอยู่ครับ ประมาณ 145 บ่ขาดครับ
เอา ตีซะว่าผู้ใดอยากจะได้เลือดร้อยเอาไปเป็นแม่พันธุ์เอา
ครับผม
ลูกหนาๆกับตัวนี้แหละ ตัวนี้ฮ้อยวีเปิดเท่าไหร่
67,000 บาทครับ
67,000 ตัวนี้งามนะครับพี่น้อง ใส่ประมาณ 145 งัวลูกใดครับ
น่าจะเป็นลูกที่ 2 ครับผม
น่าจะลูกที่ 2 นะครับพี่น้องครับ เอา นี่เล็บจังสวยๆเลยล่ะ เล็บสั้นๆเหียนๆอยู่เด้อ เอาเบิ่งแผ่นหลังนะครับ นี่ เหลือขวัญ นี่แบบเบิ่งทรงมันก็ขึ้นเลือดร้อยแล้วไง มาเห็นตีเบอร์ตีไอ้นั่นอีกอะ น่าจะเลือดร้อยนะครับพี่น้องครับ ทั้ง 100 เปอร์เซ็นต์แหละ แต่อาจจะบ่มีใบดอกนะครับ นี่ เอา นี่แหละแบรนด์เพิ่นนะครับ อันนี้เอาให้ลูกมานี่ ลูกย่างหนาเลยนะครับพี่น้องครับ งัวเลือดร้อย เอา คุ้มอยู่ดอก มักตัวใหญ่
คุ้มครับ ตัวนี้คุ้มครับ
เป็นงัวเครื่องบด งัวยังสดๆอยู่นะ
หนาลึกมากครับผม
ให้ผมเดาก็สิเดาลูกที่ 2 นี่แหละในท้อง เอา หนาลึกพร้อม เอา เบิ่งเอา เอา
นี่แหละครับ เลือดร้อย แต่ว่าบ่มีใบครับ
เนาะ เอาไปจอดเลย
เพิ่นบ่ได้เอาให้ครับผม
ครับผม
มันซื้อต่อกันมาหลายมื้อแล้วมั้ง มันบ่ยัง
อ่ะ นี่ การเดินการย่างตำหนิบ่มีดอกนะครับ อันนี้น่าจะตัวที่ 6 ตัวใหญ่ตัวลึกเด้อครับพี่น้อง ตัวที่ 7 ครับ
อันนี้งัวท้องกันครับผม
ตัวนี้ก็งัวท้องลึกๆลามๆคือกันนะครับเนาะ นี่ ฮ้อยวีเสียวบอกนะพี่บ่
เอาออกให้เพิ่นเลยครับ
ตัวนี้น่าจะเป็นทรงงัวดูกหมู หุ่นย่างลึกเด้อครับพี่น้อง ตันๆเลย แล้วก็ผู้ใดอยากจะได้งัวนะครับ หมู่นี้บ่ได้ไถ่เด้อครับเด้อพี่น้อง แต่เหลือ
บ่ได้ไถ่ครับ
แต่เหลืออีกหลาย ผู้ใดมักสายหูมาเอา ตัวเท่าโบดอยู่นี่ก็มีนะครับเนาะ อันนี้ให้เบิ่งแล้วก็หมู่ทางพุ้นมีแต่ใหญ่ๆเด้อครับพี่น้อง แล้วก็อยู่คอกทางพุ้นเด้อ พุ้นเห็นไว้ไกลๆพุ้น
ขายสุดตัวเด้อครับ บ่มีบ่ขาย
ขายสุดตัวแต่ว่ามาเลือกเอานะครับเนาะ ตัวนี้ก็เป็นงัวท้องคือกัน
ครับผม
หัวหางใหญ่ยาว
นะครับ ดูกหมูครับ ไผมักก็มา
งัวดูกหมูท้องจักเดือน ท้องพ่อใดครับ
ท้อง 7 เดือนกว่าแล้วครับผม
ท้อง 7 เดือนกว่า
ไอ้พ่อนี่เป็นใบ เป็นพ่อมีใบมีหลอดครับผม แต่ว่ามันอยู่ทางรถนะครับ จำบ่ได้
จำบ่ได้เด้อ แต่ว่ามีใบมีหลอดอยู่นะครับเนาะ
เพิ่นขี่ ลูกขี่รถไปเลยลืมใบ
สูง 140 กว่าๆ เด้อครับ
บ่ขาด 145 ครับ
ลูกที่เท่าไหร่
น่าจะเป็นลูกที่ 3 ในท้องครับ
น่าจะลูก 3 นะครับพี่น้อง
ครับผม
ตัวนี้ห้อยวีเปิดเท่าไหร่
28,500 บาทครับ
28,000 ผู้ใดบ่ทันคลิปก่อนๆ พู้นนะครับ ว่าพี่น้อง หุ่นคือกัน
คือกัน
เอาตัวนี้นะครับ นี่ ลึกดี เบิ่งพวงหางลำๆ ยาวๆ เลยนะครับ พี่น้องครับ เอาแล้วก็สิพาเบิ่งด้านท้ายนะครับ เดี๋ยวสิย่างให้เบิ่งนะครับ เครื่องดำนะครับ ตัวนี้พี่น้อง
หางลึกมากครับ
นี่เบิ่งท่าเดินท่าย่าง เอาจอดได้ค่ะ เดี๋ยวบุญชูย่างอ้อมอีก
หยุดลูกหยุด
จอดกันลูก จอดกันเร็ว เดี๋ยวบุญชูจะเดินอ้อมให้ดู
เชื่องครับ เชื่อง
ข้างขวาเห็นชัดไปพี่น้อง นี่ นี่ เบิ่งมุมนี้นะครับเด้อ ผมเห็นเบิ่งมุมนี้นะครับ พี่น้องจะได้เห็นว่าหนอกตั้งหลังตรงส่ำใดนะครับเนาะ ดูมุมนี้ก่อน เบิ่งความสมส่วนความสั้นความยาวของลำตัวงัว ให้เบิ่งมุมนี้นะครับเนาะ แต่สิพาเบิ่งด้านหน้าแล้วก็ที่ย่างวนเบิ่งทางขวานะครับเนาะ นี่ โอ้โห เชือกๆ หนึ่งดอกพี่น้อง ดูหลายๆ มุม เบิ่งมุมสูงไปนำ เทียบกันไปนำนะครับ นี่ ตำหนิบ่มีเนาะครับเนาะ
ครับผม รับประกันตำหนิครับ
รับประกันตำหนิให้
ท้องกันแล้ว มีคลิปตัวท้องให้เรียบร้อยครับ
ผม นี่เด้อพี่น้อง
6 ถึง 7 เดือนครับ
6 ถึง 7 เดือนนะครับ เอามาเลือกเอา เอาไปจอดเลยครับ นี่ มาเลือกเอา นี่
เอาแม่
ตัวใหญ่เด้อครับ ท้องต่อเลยครับ เดี๋ยวเบิ่งไอ้มุมไกลๆ อีก ตัวต่อไปก็งัวท้องเนาะ
ครับผม
ตัวงัวท้องตัวนี้ก็สีแดงใหม่คือกันนะครับ
นี่แหละครับผม มัน
ตัวนี้ท้องจักเดือนแล้วครับนี่
ตัวนี้ท้องประมาณจัก 6 เดือนครับผม
ประมาณ
5-6 เดือนครับ
ตัวนี้สีแดงแดงใหม่เลยเด้อพี่น้องครับ สูงก็สิประมาณ 140 เบียดๆ นี่แหละพี่น้อง ท้อง 6 เดือน ลูกใดครับ
น่าจะเป็นลูกที่ 2 ในท้องครับ
บัดนี้ท้องพ่อใดนี่
ท้องพ่อใดก็จำบ่ได้คือกันครับผม แต่ว่าเป็นลูกใบลูกหลอดครับผม
ใบหลอดนะครับ
เดี๋ยวค่อยโทรมาเบิ่งเอาอีกทีนึงครับผม อยากรู้จักพ่อที่อยู่ในท้อง
เอาครับ ปล่อยเลย เดี๋ยวเบิ่งให้นะครับ
พอดีรถไปผมก็เลยยังบ่ได้จดไว้
นะครับ นี่เบิ่งมุมนี้นะครับ เดี๋ยวบุญชูสิถามราคาให้เด้อครับพี่น้องเด้อ เอา เดี๋ยวหาจังหวะดีๆ ให้เป็นยืนดีๆ กันเด้อพี่น้อง ที่ได้เห็น
อย่างนี้ลูก นะครับ อย่างงามๆ
เอาปล่อยเลยครับ ตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่
27,500 บาทครับ
ตัวนี้ 27,000 นะครับพี่น้อง 27,500
สีเก็บครับครับ
สียังจัดเลยแหละครับ เครื่องดำ ดำสนิทนะครับ หางกลมๆ นี่ ห้อยบีอยากให้มันย่างนะครับ
ย่างให้เบิ่งครับ ปฏิว่ามันย่างดีบ่ดี
นี่ เอาสีด้านซ้ายก็บ่ปานบ่ด่างนะครับผม นี่แดงเข้ม เบิ่งมุมไกลๆ ก็ได้ 27,000 พี่น้องครับ เอา ต่อเอา นี่ เบิ่งด้านหน้านะครับเนาะ เอาเลือกเอา งัว 20,000 กว่านะครับ งัวท้องยังมีอีกอยู่เด้อพี่น้องครับ นี่เบิ่งเอา เดี๋ยวสิพาเบิ่งตัวต่อไปพี่น้อง ตัวต่อไปครับผม เขาสิเอาตัวใดเด้
ตัวนี้เป็นอันดับที่ 7 นะครับเนาะ
ตัวนี้
ครับผม
หก น่าจะแปด
แปด
แดงเข้มนี่ เออ หนึ่ง เดี๋ยวผมไล่ก่อน
เป็นเจ็ด
ตัวหนึ่งผู้ ตัวหนึ่งว่าสาว สอง สาม สี่ ห้า ตัวนี้
ครับ
หก ตัวนี้ เจ็ด ตัวนี้ตัวแปด
แปดบ่
เออ ต่อไปเบอร์ที่ 9 ครับ
ครับผม
เออ บอกราคา
เอาพี่เลยครับ
ตัวนี้ตัวแปดบอกราคาถืกอยู่แม่นบ่
ถืกอยู่ครับ ถืก
ถืก ถืกทุกตัวเนาะ ถืกทุกตัว
ราคาถืกทุกตัวครับ
ถืกทุกตัว อ่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเบอร์
เอาทั้งพี่เลยครับ แม่ใหญ่ทั้งพี่เลย
แม่ใหญ่เลยครับพี่น้อง พอดีงัวมันหลาย มันย่างสับไปสับมาพี่น้อง อ่ะ นี่ ต่อไปเบอร์ที่ 9 เป็นแม่ลูกคู่ใด
แม่ลูกคู่ใหญ่นี่ครับ
คู่ใหญ่ เดี๋ยวได้ลูกมันไปไสล่ะ
เดี๋ยวไล่ลูกให้พุ่น ลูก
เดี๋ยวให้เพิ่นไล่ลูกมาตัวนี้นี่ แม่ลูกตัวใหญ่ๆนั่นเด้อครับพี่น้อง เอาค่อยๆเบิ่งไปนะครับพี่น้อง งัวน้อยมันเยอะ ลูก
ลูกไป
ลูกตัวผู้ตัวพี่น้อง ผมนึกว่าตัวแม่ แต่ว่าลูกงามๆนะครับ แม่นี่ให้ลูกงามอยู่
ลูกผู้ครับ
ลูกก็สิเดือนกว่าๆนี่มั้ง
เขาประมาณเดือนครับ เขาเดือน
ประมาณเดือน นี่นะครับเด้อ เกิดจากแม่ลูกหมูใหญ่นี่แหละครับ นี่เบิ่งเอาชุดนี่เป็นแม่ลูก แม่เพิ่นสูงก็สิ 150 ได้บ่ตัวนี้
150 บวกอยู่แล้วครับ
150 บวกอ่างๆนี่แหละ
ครับ
ลูกจักเดือนแล้วก็ตัวนี้
ลูกเขาเดือนหนึ่งครับผม ได้ประมาณเดือนครับ
ไอ้ลูกที่ไหนครับแม่นี่
ลูกที่สองนะครับ ลูกแรกเพิ่นก็ได้สาวตัวแรกกันละ
ตัวแรก เอาราคามาก่อนครับ คู่นี้เท่าไหร่
ราคาบ่ครับ 56,000 บาทครับ
คู่นี้ 56,000 เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ 56,000 เออ นี่ อ่ะ สวยๆ
ผมขายไปแต่ตอนเป็นสาวครับผม
เอาเบิ่งมุมนี้ชัดๆก่อนพี่น้องครับ
ซื้อเข้ามา
56,000 ตัวนี้
แม่นครับ ขายไปตอนเป็นสาวครับ
เดี๋ยวสิพาเบิ่งเงาหางใส่กันนะครับพี่น้อง นี่แหละให้เบิ่งผลงานตัวแรกไปนำนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ เอามาเลือกเอา ถือว่าเจอของดีที่เด็ดตัวนี้นะครับ อ่ะ มาลูกมา นี่ ให้เบิ่งมุมนี่ชัดๆเลยนะครับ
หนาใหญ่ครับแม่เพิ่น
นี่ หนาใหญ่ดีบักคักเลยล่ะพี่น้อง เอ้า ผู้ใดอยากได้แม่ใหญ่ ลูกที่สอง
ลูกที่สองนี่แหละครับ ผมขายไปตอนเป็นสาวไปครับ
อ่ะ เบิ่งด้านหน้านะครับเนาะ นี่ มาเอา ตำหนิบ่มีหรอกครับผม นี่ ดูหลายๆมุมใส่กันนะครับ เอา ถ่ายบักนาวตาโตใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง ตัวจริงๆนี่ อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไอ้เบอร์ต่อไปนะครับ
อันนี้เลยครับ แม่ลูกแดงๆนี่ครับผม
โอ้ ผมนึก เดี๋ยวนะพี่น้อง ผมเบิ่งคู่นี้ชัดๆก่อน <laughs> นี่ เทียบกันเอา เดี๋ยวสิพาเบิ่งแม่ลูกแดงๆ ลูกตัวแม่เนาะ
นี่ครับ ลูกแม่นี่ครับ
ลูกแม่นี่งามอยู่เด้อพี่น้องครับ โครงสร้างดี สีสวย สวยออกทรงสมูทนะครับเนาะ แดงเข้ม เกิดจากแม่ตัวเล็มยุกหญ้าอยู่ข้างหลังนั่นแหละ
แม่กินหญ้าเยอะเลยครับ
ลูกจักเดือนแล้วครับ
ลูกประมาณ 3 เดือนครับ
ลูก 3 เดือน ลูกพ่อใดครับนี่
ลูกช็อกโกแลตครับผม
ช็อกโกแลต เออ ลืมถามตัวนั้นลูกพ่อใด ตัวถูก
โอ้ ตัวนั้นช็อกโกแลตกันครับผม
ช็อกโกแลตคือกัน
มีใบมีหลอดครบครับ
มีใบมีหลอดครบ ครับ เด้อครับพี่น้อง แม่นี่สูงเท่าไหร่ครับ
ประมาณสูงประมาณ 140 ได้ครับผม
ใส่ 140 งัวลูกใดเนาะนี่
มาลูกที่สาม
ประมาณลูก
ที่สองที่สามนี่แหละครับ
สองหรือสามนี่พี่น้องครับ เอาเบิ่งเอานะครับเนาะ
กินหญ้าดีโพดครับ
กินหญ้าดี กินหญ้าเก่งนะครับเนาะ เออ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวหาจังหวะถามราคาให้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ หาอุ้มก่อน คู่นี้ห้อยวิเปิดเท่าไหร่
28,000 บาทครับ
นี่ 28,000 ลูกตัวแม่งามๆ นี่แหละพี่น้องครับ 28,000 นะครับเด้อ ได้ลูกตัวแม่ อ่ะ สีจริงนี่งามเลยแหละครับผม เอา เงยหน้าขึ้นก่อนลูก อย่าฟ้าวกินคักหลาย อย่าเล็มคักหลาย <laughs> เอา นี่ มาเลือกเอานะครับ ตำหนิบ่มีเนาะ
ครับผม
เอา นี่แหละ 28,000 มาเอาเด้อพี่น้องครับ อาจจะบ่เห็นท่ายืนเนาะ มาเบิ่งหน้าคอกเอา ตัวต่อไปครับผม
มีแล้วครับ นี่เอาครบมีแล้วครับ
อันครบนี่กับลูกตัวแม่นะครับพี่น้อง
ลูกแม่ครับผม
ตัวนี้เบิ่งแล้วงัวลูกแรกเด้อครับเด้อ ลูกตัวแม่แล้วก็ใหญ่แล้ว เอาลูกไอ้แม่สูงเท่าไหร่
แม่สูงประมาณ 145 ได้ครับ
145 ได้เด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งลูกนะครับ ลูกเหง้าหางใหญ่ เป็นลูกตัวแม่ ลูกจักเดือนแล้วครับ
ลูกประมาณ 4 เดือนครับผม
4 เดือน ตัวนี้เป็นหัวโล้นธรรมชาติเด้อครับ ตัวลูกเพิ่นนี่ ลูกพ่อใดครับนี่
ลูกบ่มีใบมีหลอดมาครับผม
อันนี้บ่ฮู้ว่าลูกพ่อใดเด้อครับพี่น้องครับ
ลูกพ่อใดครับ
แม่ทับไปครับ
แม่ท้องว่างครับ
แม่ท้องว่างเด้อพี่น้องเด้อ เอาเบิ่งด้านขวาของแม่เพิ่นนะครับ คู่นี้แม่ลูกตัวแม่นะครับ เท่าไหร่ครับนี่
28,000 บาทกันครับผม
ตัวนี้ก็ 28,000 เด้อครับ คู่นี้พี่น้อง 28,000 นะครับ มาเลือกเอา 28,000 นะครับ เห็นชัดบ่ล่ะพี่น้อง เอาเบิ่งข้างนี้ อึ๊บ 28,000 เอาเดินลูกเดิน พ้นออกมาจากทางนี้นะ อึ๊บ นี่เด้อเบิ่งแม่เพิ่นชัดๆ บัดนี้ 28,000 เอาคู่นี้แหละครับ เป็นลูกโตแม่เลือกเอานะครับ หางบ่ดอกบ่แซมดอกครับผม เดี๋ยวสิพาเบิ่งคู่ต่อไปครับ
คมนี่เลยครับ แม่ลูกผู้หัวโล้นครับผม
อันนี้แม่ลูกผู้แม่หัวโล้นนะครับพี่น้อง เอาแม่โล้นธรรมชาติเด้อครับเด้อ แม่เป็นงัวหัวโล้นธรรมชาตินะครับเนาะ ไว้ทางนี้กันลูก นี่ลูกตัวผู้จักเดือนแล้วครับ
ตัวผู้ประมาณ 2 เดือน เดือนกว่าๆ 2 เดือนนี่แหละครับ
เดือนถึง 2 เดือน ลูกพ่อใดครับนี่
ลูกบ่มีใบมีหลอดมาครับผม
อันนี้บ่ฮู้คือกัน
ครับผม นะครับ บ่ฮู้สายพันธุ์มาครับ
แม่ก็สิใส่เกือบ 150
ครับผม แม่ก็สิ 147 บวก
147 บวกนะครับเนาะ แม่ก็สิท้องว่างนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวบุญชูสิพาเบิ่งนะครับ ลูกตัวผู้ สีจริงแดงเข้มนะครับพี่น้องครับ กะเบิ่งแล้วแม่หัวโล้นธรรมชาติตัวนี้ก็เป็นลูกโล้นธรรมชาติชัวร์ๆ เลยเด้อพี่น้อง โล้นธรรมชาติ 100% ในลูกเพิ่นนี่นะครับ นี่แม่ด้านขวากะ
กินหญ้าดีนะครับ แต่ว่ามันก็ขาดน้ำเลี้ยงเนี่ย
ครับ บ่ปานบ่ด่างนะครับ กินหญ้าเก่งสุดโตนะครับเนาะ
ย่างลูก
ย่างไปลูก นี่ให้เบิ่งท่าย่างท่าก้าวขา ขาบ่ถกบ่ถอนนะครับ เดี๋ยวสิไว้ถามราคาให้พี่น้อง เอาคู่นี้คมใหญ่เติบนะครับ เท่าไหร่ครับนี่
27,000 บาทครับ
คู่นี้ก็ 27,000 เด้อพี่น้อง ผู้ใดหาแม่ไปให้โล้นธรรมชาติก็เอาตัวนี้ไปนะครับเนาะ
เดี๋ยวแม่บอกครับผม
เป็นแม่บอกหูสั้นเด้อครับพี่น้องครับ บราหมันนะครับ เอานี่ นี่ หางยาวลากดินนะครับ ตัวนี้ เอาดูหลายๆ มุมใส่กัน ตัวต่อไปครับ
ต่อไปเป็นแม่ลูกผู้ครับ
ต่อไปแม่ลูกผู้มีอีกอยู่เด้อพี่น้องทางนี้ เดี๋ยวบุญชูสิพาย่างไปเบิ่งนะครับ เดี๋ยวให้เราออกมาเอาตัวใดนะครับ เอาทวนไปพร้อมพี่น้อง ค่อยๆ เบิ่งให้จบกันแล้วกันนะครับเนาะ นี่ แม่ลูกตัวผู้ เดี๋ยวเราไล่งัวออกมากันนะพี่น้องเด้อ ลูกมันตัวใด
ลูกผู้ครับ
เดี๋ยวให้ไปไล่ลูกมา
ลูกชายช็อกโกแลต
มาลูกมาเร็ว โอ้ ลูกไอ้
นะครับ
ผู้แดงเข้มแต่ว่าได้ลายแฟนซีนิดหน่อย
ครับผม
เอากระลูกงามอยู่เด้ล่ะ
<laughs>
ตัวนี้เบิ่งแล้วก็งัวลูกแรกเลยล่ะพี่น้อง ลูกของช็อกโกแลตจักเดือนเหรอครับ
ประมาณ 4 เดือนได้ครับ 3-4 เดือน 3 เดือนกว่าๆ
3-4 เดือนนะครับเนาะ เป็นงัวแดงโบดแดงเข้ม แม่ทับไหมครับนี่
แม่ท้องว่างครับผม
อันนี้แม่ท้องว่าง แม่สูง 140 เท่าไหร่
ประมาณ 147 ได้ครับผม
147 ได้เด้อครับพี่น้องครับ
ลูกชายก็หล่ออยู่เด้อครับ
ลูกชายหนอกตั้งดีเด้อครับพี่น้อง
ครับผม เบิ่งแม่ ลูกชายเพิ่นก็โล้นธรรมชาติเด้อครับ บ่ได้เฮ็ด
ลูกบ่มีเขาเด้อครับพี่น้อง ครับผม โล้นธรรมชาตินะครับเนาะ เอาเด้อ รออยู่ เดี๋ยวมาต่อกันขึ้นมัน
เอาลูก
เดี๋ยวเด้อ บ่ยืนข้างกันพี่น้องสิอ่านออกบ่
เพิ่นสิกินนมแล้ว ตะกี้ก็บ่กิน
ตะกี้บ่กินดิ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ รอถามราคาก่อน เดี๋ยวเด้อ คู่นี้ไอ้ห้อยวีเปิดเท่าไหร่
28,000 บาทครับ
คู่นี้ 28,000 ได้ลูกงามอยู่เด้อพี่น้อง เอา นี่
ลูกงามครับ มีลายหน่อย
ๆ มีติดลายจักหน่อย ลูกของช็อกโกแลตว่าซั่นล่ะครับ
ครับ ลูกช็อกโกแลตครับผม มีใบมีหลอดให้ครับ
มีใบมีหลอดให้นะครับ เอา อย่าฟ้าวกินลูกยางก่อน มันบ่เห็นพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ
เอา เบิ่งลูกเพิ่นบัดนี้ ที่ว่าเบิ่งเห็นลูก
นี่ นี่นะครับ
เอา เห็นลูกแล้ววะ
ต่อก้นแปดแมงเม่า เอา นี่นะครับ
เอาควาย เอาควายบัดนี้
เอาปล่อยเลยครับบัดนี้แม่นี่ เอา นี่แหละครับ ต่อไปก็สิมีควายตัวหนึ่งมาให้
นี่แหละครับ งามๆ ครับ มีควายครับ
สีดอกแล้ว ตัวเต็มดีดี เป็นควายสาวเด้อครับ ตัวแม่เด้อครับ
สาวน้อยครับ สาวน้อย
สาวน้อยนะครับเนาะ นี่บ่รู้ว่าลูกพ่อใด แต่ว่าเห็นอัตลักษณ์นี่ แก้ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องสองอ่อง เอาปล่อย ปล่อยเลยครับ ปล่อยเลย ตื่นจักหน่อย เอาปล่อยเลยก็ได้
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวลูก เดี๋ยวมันตื่นซื่อๆ ดอก
เดี๋ยวมันตื่นจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเดี๋ยวมันตื่นซื่อๆ ครับ
ปล่อยเลยครับ
ธรรมดามันก็เชื่องดีอยู่
ปล่อยเลย เดี๋ยวผมย่างเอาเองนะครับ ตัวนี้ควายจักเดือนครับ
จักเดือนเนาะ ประมาณ 8 เดือนนี่บ่ได้บ่ครับ
ประมาณ 8 เดือนถึง 10 เดือนนะครับพี่น้อง
8 เดือนถึง 10 เดือนแล้วครับ
เอา ตัวนี้ส้นสูงไอ้อยู่เท่าไหร่ครับ
ประมาณ 130 30 บวกนะครับ
อันนี้ผมตีให้ 120 กว่าเด้อครับเด้อ
ครับผม
ประมาณ 120 นะครับพี่น้องครับ ใส่นี่ แต่ว่าแขนดีตะไนนะครับเนาะ นี่เงาหางหนาๆ บ่รู้ว่าลูกพ่อใด
ลูกช้างอุดรครับผม มีใบมีหลอดครับ
ช้างอุดรมีใบมีหลอด ครับ ตัวนี้งามอยู่เด้อพี่น้องครับ ผู้ใดหาอยู่ ห้อยวีเปิดเบาๆ ให้กันนะครับตัวนี้
เปิด 26,000 บาทครับ
นี่เห็นบ่ 26,000 ลูกของช้างอุดรนี่
ลูกช้างอุดรมีใบมีหลอดด้วยครับ
เพิ่นมีเอกสารนะครับ
มีเอกสารครับ
ลักษณะวงเขากว้างดีนะครับพี่น้องครับ
เพิ่นเชื่องดีอยู่ดอกครับ มันตื่นซื่อๆ เชื่องดีอยู่ เรื่องเชื่องบ่ต้องห่วง
นี่แหละ ปล่อยธรรมชาติมันฮู้อยู่ดอกพี่น้อง
ฮู้ครับ ฮู้
นี่ นี่เด้อ เบิ่งท่าเดินท่าย่างครับผม อ่ะ โอ้โห สนเขาให้แล้ว เงาหางบักใหญ่เด้อครับพี่น้อง ตัวจริงๆ นี่นะครับ ก็สิรอเบิ่งทางขวาให้ เบิ่งหน้านะครับ ปากคาบแก้วนะครับ เอิกตันๆ เลยล่ะ เอิกไอ้คอปลาเข็งเลยล่ะพี่น้องตัวนี้ เอาเบิ่งเอา นี่ เอา นี่แหละเบิ่งท้าย เอาเบิ่งสู่มุม กะมื้อนี้มีอีกบ่ครับบัดนี้
โอ้ มีกัดน้อยอยู่ตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวกำลังมา กัดน้อย
โอ้ กัดน้อย กัดน้อย ผู้ใดหาตัวไอ้กัด
นั่นแหละ กัดน้อยกำลังมา
ไล่ออกมาเลยครับ ตัวผู้หรือตัวแม่
ตัวแม่ครับ ตัวแม่
ตัวแม่นะครับพี่น้อง เอา
ถ่ายย่างออกมาเลยโลด
เอามาธรรมชาติเลยครับ
เอาเลย
บ่ต้องไปคุมมัน ไล่ออกมาโชว์ตัวซื่อๆ ดอก
พอดีแม่เพิ่นเขาเอาไปแล้ว
ตัวนี้นี่เบิ่งแล้วเป็นลักษณะกัดเลือดสูงนะครับพี่น้อง ครับ สังเกตเบิ่งขนนะครับเนาะ
ไป
งัวกัด อ่ะ แม่เพิ่นเอาไปแล้ว
เอาไปลูกออกไป เป็นงัวเพิ่นเชื่องอยู่ดอก เพิ่นเชื่องอยู่
เป็น
เอาตามนั้นเลย
รุ่นธรรมชาติ งัวกัดตัวนี้จักเดือนครับ
งัวกัดตัวนี้ก็สิบ่ได้ 6-7 เดือนอยู่บ่ครับ
6-7 เดือน ตัวนี้ก็สิสูงประมาณ 115 ไปหา 120 ช่วงนี้แหละครับผม อ่ะ 6 ถึง 7 เดือนนะครับ หัวหางยาวๆ ขนผุๆ หยุยๆ นะครับ เอาจอดกันลูกบัดนี้ให้พี่น้องเบิ่งกัน ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
16,000 บาทครับ
ตัวนี้ 16,000 เด้อพี่น้องเด้อ ผมนำเบิ่งกันนะครับเนาะ นี่ 16,000 นะครับ เบิ่งด้านซ้าย เอา นี่นะครับ
เอาเบิ่งซ้ำนั่นแหละครับ
เบิ่งซ้ำนี่ก็ได้พี่น้องจะได้
เบิ่งซ้ำนั่นก็ได้ อยากได้มาเลยครับ
16,000 เดี๋ยว
เลือดสูงแท้ตัวนี้
นี่ กัดเลือดสูงนะครับพี่น้องครับ เอา เล็บบ่มีปัญหาดอกครับพี่น้อง ปล่อยอยู่ในฝูงนี่แหละครับ เอา อยากได้ตัวใดมาเลือกเอาได้อพี่น้องครับ งามอยู่ 16,000 นี่ แต่ว่าผู้ใดมักหนาๆ ฟรีไว้ตัวนี้นะครับ เอาปล่อยเลยครับ ปล่อยเลยแล้วล่ะ ปล่อยเลยนะครับ เดี๋ยวสิย่างเบิ่งเอง
หนาแท้ซีไว้ตัวนี้
ครับ
หนาลึกมากตัวนี้ แต่ว่ามื้อเช้าเห็นมันโค้มหมู่แล้วเด้ครับ เห็นปีนหมู่แล้ว
เนาะ ก็มื้อนี้นายมีให้แค่นี้
มีแค่นี้ครับผม
ครับ มักตัวใดมาเลือกเอาเด้อพี่น้องครับ คอกห้อยวิ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ